สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคาร ที่ สิบสาม เดือนกรกฎาคม วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลปรืออำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับทางหลวงแผ่นดิน สาย สองสี่ นะครับ ก็คือสาย ถนน โชคชัยเดชอุดม นะครับ ที่รู้จักกันดีก็คือ นะครับ ถนนสายอำเภอปราสาท ไปอำเภอประโคนชัยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่กับตรงกับเต่าสะเร็นเนี่ยตรงนี้เลยครับ เต่าสะเร็นก็ถือว่าเป็น อ่าเป็นร้านขายของฝาก นะครับ เป็นของกุนเชียงห้าดาวนะครับ ซึ่งก็เปิดตัวใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็มีผู้ที่ นะครับให้ความสนใจมาทำการอุดหนุนจำนวนมากนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนบ้านลลมระไซนะ ตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เป็นที่ดินเนื้อที่ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบเอ็ด ตารางวา ขายบ้านพร้อมที่ดิน นะเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านในนะครับ ซึ่งก็ด้านในก็จะเป็นบ้าน นะครับหนึ่งหลังโอ้เป็นบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ถ้ามาตรงนี้สังเกตง่ายๆ ก็จะมีศาลาอเนกประสงค์ นะครับอยู่ด้านหน้า นะครับ แล้วผมก็จะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านในนะครับว่า นะครับความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง <laughs> กับที่ดินแปลงนี้นี่นะครับ เหมาะสมมากๆเรื่องราวของราคา นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกราคาทีหลังนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆนะครับ ห่างจาก นะครับอำเภอปราสาทนะครับสี่แยกอำเภอปราสาทมาจับพิกัดทาง จี พี เอส นะครับ ประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้โห ขับรถนี่ไม่ถึง สิบ นาทีก็มาถึงแล้วครับ เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆ แล้วก็ถมและบางส่วนตรงนี้เลยครับเนี่ยที่ดิน แปลงนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็ถมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับบ้านหนึ่งหลัง โอ้เป็นบ้านนี่ทรง หลังคาสามชั้นเลยนะครับ <laughs> โอ้สวยงามนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ก็ถือว่า นะครับเป็นที่ดินแปลงสวยที่เหมาะแก่การลงทุนนะครับ เพราะว่าติดกับถนน นะครับสายหลัก นะครับสายสองสี่ นะครับอำเภอปราสาทไปอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ห่างจากอำเภอ นะครับอำเภอปราสาทมาประมาณ ห้า กิโลเมตรเนี่ย ผมจะให้ดูพื้นที่ นะครับพื้นที่เต็มๆเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ นะครับ นี่คือพื้นที่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ สังเกตง่ายๆ ถ้าท่านมาก็จะเห็นนะครับเต่าตัวใหญ่ <laughs> นะครับเต่าสะเร็นหรือว่าเป็นร้านขายของฝากประจำจังหวัดสุรินทร์นะครับที่กำลัง นะครับเลื่องลือเอ่อลือชื่อ <laughs> ใครมาสุรินทร์แล้วก็ต้องแวะมานะครับเพราะว่าเป็นเป็นสถานที่ขายของฝากที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็อยู่ในโซนของพื้นที่ของ นะครับอำเภอปราสาทนี่ครับ เป็นที่ดินที่ เกี่ยวกับการปลูก นะครับก็คือ อ่า เกี่ยวกับพืชผักสวนครัวนะครับ เกษตรผสมผสาน ดูครับสวยงามดินนี่ก็ถือว่า นะครับดินสวยครับดินสวยมากนะครับดูจากการเนี่ยครับต้นมะม่วง <laughs> ต้นมะม่วงนะครับ ดูจาก ดูจากหญ้าก็รู้แล้วครับว่าพื้นที่ตรงนี้นี่ชุ่มชื้นมากๆนะครับในการปลูก นะครับต้นไม้แล้วก็ผมก็คงขออนุญาตไม่เข้าไปถ่ายทำด้านในนะครับเพราะว่า พอดีเจ้าของบ้าน นะครับก็ท่านนั่งอยู่นะครับ ก็รู้สึกเกรงใจอยู่เหมือนกันนะแต่เพราะฉะนั้นก็จะให้ดูพื้นที่รอบนอกกันแล้วกันนะครับเป็นบ้านทรงสวย นะครับไม้พยุงไม้ประดู่ไม้โอ้ดูครับ ถือว่าบ้านนี้นี่จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเสาก็เป็นเสาไม้ ด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านไหนด้านไหนก็เป็นเสาปูนนะครับเป็นเสาปูน นะครับซื้อที่ดินแถมบ้านซื้อบ้านแถมที่ดิน <laughs> นะครับเนี่ย บริเวณนั้นใหญ่โตมโหฬาร นะครับพอสมควรทีเดียวนะครับเนื้อที่ ยี่สิบสี่ไร่ หนึ่งงานเก้าสิบเอ็ดตารางวานะครับ แล้วก็ตรงนี้นี่เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่กำลังมองหาที่ดิน แปลงใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะมาทำเกี่ยวกับโรงงาน เกี่ยวกับสร้างเกี่ยวกับบ้านจัดสรร นะครับ หรือจะเป็นพื้นที่ที่จะมาทำประกอบเกี่ยวกับธุรกิจ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเส้นยุทธศาสตร์นะครับ ทางถนนสองสี่เนี่ย นะครับถือว่าเป็นเส้นยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญนะครับ เชื่อมต่อกันระหว่างจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถ้าไปทางทิศตะวันออกก็จะเป็นสุรินทร์ นะครับศรีสะเกษอุบลราชธานีเชื่อมต่อไปนู่นเลยครับกาฬสินธุ์ยโสธรโอ้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ หรือถ้าไปทาง ทิศตะวันตกเนี่ยก็จะไปนู่นเลยครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นครราชสีมาแล้วก็เข้ากรุงเทพมหานคร นี่ครับที่ดินแปลงนี้ให้ดูกันแบบเต็มๆเลยนะครับ ให้ดูพื้นที่แบบเต็มๆเนี่ยตรงนี้ก็ ตอนนี้ก็ยัง ทำการเกษตรอยู่นะครับ ทำการเกษตรอยู่ตรงนี้ยังไม่พอครับเนี่ย ผมให้ดูตรงนี้ก็เลี้ยง เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ <laughs> เนี่ยครับเนี่ยตรงนี้ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เดี๋ยวจะให้ดูไก่นิดหนึ่งก่อนนะครับเนี่ยการเลี้ยงไก่ นะครับซึ่งก็เจ้าของก็ทำการเกษตรด้วยนะครับ ทำการเกษตรเนี่ยโอ้เลี้ยงไก่ ไก่พันเนื้อไก่พันไก่พันไข่นะครับก็มีทุกรูปแบบนะครับ ตรงนี้แล้วก็มาดูพื้นที่ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นยุ้งข้าวขนาดใหญ่นะครับ โอ้พื้นยุ้งข้าวนี่โอ้โหครับหลาย หลายเกวียนครับ <laughs> นะครับแล้วก็ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับตรงกลางก็จะเป็นถนน ทำสำหรับรถวิ่งนะครับเพื่อที่จะลำเลียงเกี่ยวกับสินค้าเกษตร นะครับทางนี้ก็ใช่นะครับทางนี้ก็ใช่ ทางนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับทางนี้ก็ใช่เหมือนกันนะครับ เป็นพื้นที่ใหญ่โตมากๆครับแล้วตรงนี้ก็ใช่เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นถนนนะครับตรงกลาง นะครับระหว่าง เอาไว้สำหรับเดินนะครับแล้วก็มีการปลูกยูคา ทางซ้ายและขวานะครับ เป็นพื้นที่ที่เหมาะมากๆนะสำหรับนักธุรกิจที่กำลังมองหา ทำเลนะครับทำเลถือว่าเป็นทำเลทองก็ว่าได้ นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับอำเภอเมืองไม่ใช่อยู่ใกล้ๆกับอำเภอปราสาทนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถนนสายสองสี่นี่ถึงกับเอาไปร้องเพลงเลยนะครับ <laughs> โอ้ดังมากๆนะเพราะฉะนั้นถือว่า นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเนื้อที่ประมาณสักยี่สิบกว่าไร่ นะครับตรงนี้ใช่เลยครับเนี่ยตรงนี้ ผมก็จะขอ นะครับพาทุกท่านมาชมพื้นที่แบบเต็มๆเลยนะครับ ก็จะพูดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับเนี่ยพื้นที่ ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะยาวไปด้านหลังโอ้โห เดินกันแบบ <laughs> เดินแบบขาลากเลยนะครับ <laughs> นะครับยี่สิบสี่ไร่หนึ่งงานเก้าสิบเอ็ดตารางวานะครับเหมาะที่จะประกอบเกี่ยวกับธุรกิจนะครับขนาดใหญ่ นะครับขนาดใหญ่ คงจะไม่ซื้อมาทำนานะครับ <laughs> เป็นธุรกิจขนาดใหญ่เพราะว่าติดกับถนน นะครับสายสองสี่นะครับเป็นถนนสายหลักที่สำคัญ รถวันหนึ่งวันหนึ่งวิ่งกันโอ้โหครับ วิ่งกันจำนวนมากนะครับจำนวนมากในแต่ละวันเพราะฉะนั้นในตรงนี้ นะครับมาทำเกี่ยวกับประกอบเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ อสังหาริมทรัพย์หรือจะเกี่ยวกับ การทำโรงงานหรือจะเป็นการสร้างปั๊มน้ำมันหรือจะเป็นอะไรต่างๆนี่ก็ถือว่าเหมาะสม นะครับเนี่ยตรงนี้ครับถนน แล้วก็เนี่ยถนนที่ผมเดินมานะครับสักครู่นี้ เสียงผมเริ่มจะหอบแล้วครับ <laughs> นะครับ นี่คือ บรรยากาศเนี่ยได้เลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูพื้นที่ ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก็จะเห็นเต่าเนี่ยมองไปก็จะเห็นเต่าชะโงกหัวขึ้นมา <laughs> นะครับเต่าสะเร็นนะครับเต่าสะเร็นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าหาง่ายๆครับมาตรงนี้หาได้เลยครับ มาเจอเต่าตัวใหญ่นี่อยู่ตรงข้ามเลยครับแล้วก็อยู่ตรงกันข้ามกับโรงเรียนละลมระไซ นะครับบ้านละลมระไซนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นะครับเนื้อที่ ถือว่าใหญ่โตนะครับเนี่ยเดินมาตั้งนานยังไม่หมด <laughs> นะครับ ผมจะขออนุญาตบอกราคาขายเลยนะครับ ที่ดินเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ นะครับหนึ่งงานเก้าสิบเอ็ดตารางวา อยู่ติดกับทางหลวงแผ่นดินสายสองสี่ นะครับระหว่างอำเภอปราสาทไปอำเภอประโคนชัย นะครับออกมาจากอำเภอปราสาทมาเนี่ย จับพิกัดทาง จี พี เอส นะครับประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นครับ เป็นเอกสารหลักฐานในเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีเนี่ย ใหญ่โตแค่ไหนดูเอาเองก็แล้วกัน <laughs> นะครับใหญ่โตมากๆเลยนะครับ และราคานี้นะครับถ้าผมบอกแล้วอย่าตกใจ มันเป็นราคาจริงหรือเปล่า <laughs> เป็นราคาจริงนะครับเป็นราคาจริงที่ เจ้าของมีความจำเป็นต้องขายนะครับมีความจำเป็นต้องขายนะครับ ก็เลยต้องตั้งราคานี้เมื่อก่อนนี้บอกตรงๆครับว่า ไม่ใช่ราคานี้นะครับไม่ใช่ราคานี้ ก็เพิ่งมาลดราคาเมื่อ เมื่อสองสามวันนี้เองครับเมื่อก่อนนี้ตั้งไว้ ราคาไร่ละ ประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับ หนึ่งล้านบาทนะครับ ติดถนนทางหลวงแผ่นดินเลยนะครับ แล้วก็หน้ากว้างสวยมากๆนะครับเนี่ยตรงนี้ มาตรงนี้ก็ถึงท้ายๆแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ พื้นที่ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ จากที่ราคาเคยตั้งไว้ราคาไร่ละหนึ่งล้านบาท ตอนนี้มาก่อนได้ก่อน <laughs> ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาท เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทโอ้ถูกแบบถล่มทลายเลยนะครับ ที่ดินติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินสายสองสี่นะครับออกมาจากอำเภอปราสาทมาประมาณห้ากิโลเมตร ขายไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่นบาทโอ้บอกราคาผิดหรือเปล่าไม่ผิดครับ <laughs> ราคานี้นะครับยืนยันว่าเป็นราคาที่ขายจริงๆนะครับประชาชนสนจิตสนใจต้องการที่จะได้ที่ดินแปลงนี้นะครับเอาไว้ประกอบเกี่ยวกับธุรกิจ นะครับก็ติดต่อผมได้ครับที่ผมณัฐพลคนเมืองช้าง หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของที่ดิน นะครับที่ได้ให้เกียรติติดต่อกับณัฐพลคนเมืองช้าง ได้มาทำการรีวิวนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด นะครับให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าสนใจก็โทรมานะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ